สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ ก็ ไม่ได้อัปเดตนะครับคลิปนะครับ นานมากเลยนะครับ ก็ไม่ได้ จับเลยนะครับ ปืนเจ้า FX นะครับ น่าจะ รวม4 เดือนได้นะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ข้างในผมก็ เลือกที่จะเก็บลมไว้นะครับ ไม่รู้จะรั่วหรือเปล่า แต่ ก็วันนี้จะมาพูดถึงนะครับว่าเรานะครับ จะเก็บนะครับ ปืนลมแบบไหนดีนะครับ ให้มันไม่ให้รั่วนะครับ หรือว่าโอกาส รั่วน้อยที่สุด อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ผมทดสอบนะครับ ถือว่าเป็นการทดสอบด้วยภายในตัวว่าเอ้ยถ้าเรานะครับไม่ได้ ดูมันเลยอะไรเงี้ยแค่เช็ดแล้วก็ เก็บไว้อย่างดีในกล่องของมันเอง ก็ว่ามันจะรั่วไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ้าไม่รั่วก็แปลว่าประสบผลสำเร็จนะครับโอเค ผม เก็บลมไว้ที่ประมาณ 60-70 บาร์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่ามันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ โอเคเนาะ ก็นะครับ เช่นเคยนะครับ ผมก็ เนี่ย เดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ ข้างใน ก็กล่องมันนะครับ โอ้ยนานเลยนะครับ ไม่ได้จับ ผมก็เลือกที่จะนะครับ เก็บนะครับ แบบนี้ ก็ สายลมก็ถามกันมาเยอะนะครับ แต่ก็ไม่มีนะครับเวลานะครับที่จะอัปเดตเลยนะครับ ก็วันนี้พอมีโอกาสนะครับ ว่างนะครับ อากาศก็เย็นพอสมควรครับ ก็ เหลือลมเท่าไหร่เนาะ60ก็70 บาร์นะครับ70 บาร์เช่นเคยนะครับ ดู ลมที่ถังนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าไกลก็นะครับ70นะครับ ก็ยัง70 บาร์ ตัวเล็กตัวแรกก็70นะครับ ตัวท้ายก็ต้อง70เพราะว่าลมที่ถังมันจ่ายมา70เราตั้งไว้ที่100ก็ เล็กที่100นะครับ แล้วก็150นะเล็กหน้า150เล็กหลัง100ก็ถ้าเราเอาลมที่ถังไว้70มันจ่ายมาความสามารถในการจ่ายมาแค่70ก็3เกตต้อง70นะครับ เท่ากัน ก็ประมาณครับนี่ครับ70ก็ถือว่า นะครับ ประสบผลสำเร็จนะครับ วิธีการเก็บนะครับ ไม่ให้รั่วก็ เติมลมก็ ถือว่าไม่น้อยนะครับ มันก็ไม่มากนะครับ อยู่ประมาณกลางๆครับมินิมัมให้มันน้อยนะครับ ก็ประมาณ70 บาร์เนาะ โอ้ขออนุญาตนะครับเดี๋ยว โอ้ อากาศก็หนาวนะครับ ช่วงนี้ โอ้ เดี๋ยวสักครู่นะครับขอตั้งขาซ้ายนิดนึง ขาซ้ายนิดนึงโอเคนะครับผมเลือกที่จะเก็บลมนะครับ ให้ น้อยที่สุดนะครับก็ผมว่าน้อยนี่ก็ประมาณ 60-70 นี่ก็น้อยแล้วละครับก็โอเคแล้วแหละ แต่ถ้าเราไม่ ผมมองว่านะครับ บางคนเขาบอกว่าก็ถอดเลยนะครับถอดแล้วก็ ให้นะครับโอลิงนี่อยู่ด้านในมันได้พักตัวอะไรประมาณนี้แต่ผมมองต่างนะครับผมคิดว่าถ้าว่า โอลิงนะครับพวกยางนะครับ ข้างในถ้าว่ามันไม่มี pressure นะครับไม่มีแรงดันที่ไป เขาเรียกอะไรอะ maintain มันไว้อะคือ เหมือนตัวกระตุ้นมันไว้นะครับผมคิดว่ามันจะไม่มีการยืดหยุ่นแล้วก็พอเราเอากลับมาใช้อีก นะครับมันก็ จะเกิดแบบยังไงอะคือพอเราป้อนแรงดันไปเยอะๆพอเรากลับมาใช้เนี่ยผมว่ามันมีโอกาสที่จะรั่วนะครับเพราะว่า อยู่ๆไปมันไม่มีลมที่ไป เมนเทนมันไว้มันก็ เกิดการแข็งตัวนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผมก็เลยทดสอบดู ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ใครที่จะเก็บปืนลมนะครับก็เอาแบบวิธีผมก็ได้นะครับหรือว่าถอดออกทดสอบดูก็ได้นะครับปืนเรา ก็ปืนราคามันค่อนข้างสูงเราก็ต้องใส่ใจนะครับมันนิดหน่อยแต่ถ้า ที่เราประกอบเองหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับรั่วก็เปลี่ยนโอลิงพวกนี้ เพราะว่าชุดโอลิงของ FX นี่ หลายตังค์อยู่นะครับเป็น 2,000 เหมือนกันนะชุดหนึ่ง ไม่รู้ทุกวันนี้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ โอ้เดี๋ยวนี้ FX ของ นะครับ ของบ้านเราก็ นะครับมีคนนะครับก็ขอนะครับใบป.3 ก็ไป มาเอาซื้อมาครอบครองก็เยอะนะครับ ถือว่าดีเลย <laughs> ก็มีเพื่อนนะครับเพิ่มขึ้นเยอะ เรามีอะไรเราก็ ปรึกษาได้นะครับ ปรึกษาเขาได้เราเจอปัญหา เราเจอเขาไม่เจออะไรเงี้ยก็พูดคุยนะครับใครที่มี นะครับ FX แล้วนะครับก็ ทักมานะครับ ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนกันสักหน่อยก็ดีจะได้พูดคุยกันนะครับปัญหาแล้วเรื่องกระสุนเรื่องอะไรนะครับเพราะว่ามันลมมันไม่มี การเล่นปืนลมเนี่ยมัน หาที่สิ้นสุดก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับไม่เหมือนดินขับก็ ให้มายังไงก็ แต่งนิดๆหน่อยๆแต่งภายนอกด้วยซ้ำไปนะครับก็ใช้ได้เลยแต่ปืนลมก็ มันจะมีหลายอย่างนะครับให้เล่นให้เพลินอยู่ครับถ้าใครเคยเล่นเนาะถ้าว่า ใครชอบดินขับ ก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาบอกวิธีนะครับการนะครับเก็บรักษานะครับ ทำไงให้มัน ทนนะครับมากที่สุดเนาะแล้วก็กลับมาใช้ถ้าเราจะใช้ก็ ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องมากังวลอะไรมากกับ นะครับ เผื่อรั่วเผื่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับก็ ถือว่ามาปัดฝุ่นด้วยแล้วนะครับคลิปนี้คงไม่ได้ยิงนะครับก็มาทักทายนะครับเพื่อนๆนะครับก็คงจะสบายดีกันแหละเห็นคอมเมนต์มา หลายคนผมก็พยายามตอบนะครับทุกคอมเมนต์นะครับแต่ก็ ไม่มีเวลาที่จะทำให้ดูนะครับ ก็ต่อจากนี้คงจะอัปเดตนะครับเรื่อยๆนะครับมีเวลาว่างคงจะก็ ทดสอบให้ดูบ้างนะครับเดี๋ยวนี้ก็ อันนี้เอาสลักมาก็ยังไม่ได้ ทดสอบเลยนะครับนี่ก็จะก่อนเก็บผมก็ จะ ยิงออกไปสัก 2-3 นัดนะครับ เพื่อที่จะ ไล่นะครับความชื้นนะครับ ภายในระบบนะครับไม่ให้มันเกิดสนิมนะครับแล้วก็ เช็ดนะครับชโลมน้ำมัน ก็เก็บใส่กล่องคืนนะครับ โอเคนะครับ ก็ ยังไงก็ ขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่รับชมนะครับคลิปเก่าๆของผมนะครับก็ เรตติ้งค่อนข้างที่จะก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับแปลว่ามีคนชอบเหมือนเรานะครับโอเคเนาะ ก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ก็อากาศนะครับทั้งโควิดก็มาเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยกลัวกันเหมือนแรกๆแล้วละครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้คงไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ